สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันอีกสักหนึ่งคลิปนะจ๊ะ อีกสักหนึ่งคลิป random ของคุณนะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่า ความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอคุณอะครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันอะได้เราสองคนได้เจอกันเนี่ยเขาจำอะไรเกี่ยวกับคุณไว้ในหัวของเขาเนี่ยโอเคป่ะ ไปดูเขาซิว่าเขาจำอะไร random คือการสุ่มพลังงานหลักตรง เดี๋ยวอาจารย์อ่านพลังงานหลักกับชีวิตของคุณโดยรวมๆไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือความรักถ้าตรงถ้าพลังงานนี้ตรงก็ดูไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ move on ไปดูคลิปอื่น <laughs> ไม่ต้องออกจากช่อง ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่ส่งกันให้อ่าที่ให้อาจารย์มานะคะ Super Thanks แล้วก็ขอบสมขอบคุณสำหรับสมาชิก วี ไอ พี แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ต่างประเทศ ขอบคุณทุกคนละกัน โอเคไหม <laughs> อ่ะมา เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกัน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ผ่านมาวันสองวันแล้วสองสามวันแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าละกัน ปีนี้ทั้งปีขอให้มีแต่โชค มีแต่ลาภ มีแต่เงิน มีแต่ทอง มีแต่ความรัก มีแต่ความสุขที่ดีๆนะจ๊ะ โอเคไหม มาเรามาดูกันว่าพลังงานหลักของคุณชีวิตคุณเป็นยังไง The Lover บาทอยู่ใน Lover อ่า Four of Pentacles The Devil บาทในบางคนอยู่กับความรักแบบไหน คุณไปเจอเจอความรักแบบไหนอยู่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับความรักความสัมพันธ์หรอ โอ้ มี The Empress ด้วยนะคะอ่ะ จากที่มองเนาะสิบดาบ ออกมาทำไมสิบดาบสี่ไม้เท้า อ่ะ โอเคค่ะ โอ้โห ความรักความในใจ ความรักความต้องการความในใจมากันหมดเลยแต่นะ อืมไพ่ใบแรกของคุณค่ะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของ The Lover รักเขา เรารักกัน แต่เราไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นั้นได้ ใจของคุณอยากได้ความสัมพันธ์หรือความรักที่มีความมั่นคง มองถึงการแต่งงานถึงอนาคตถึงชีวิตร่วมกันนะคะคุณอาจจะอยู่ในคนโสดบางคนโสดอยู่จ้ะ คือโสดแต่มีความรักไง แต่คนที่เราไปรักอ่ะก็ไม่ได้มีสถานะไหมก็อาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ไพ่ของเก้าเหรียญมันเข้ามาทั้งเก้าเหรียญทั้ง The Empress ทั้ง The Devil โอ้มากันเพียบเลย คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนมีลางสังหรณ์ดีด้วยค่ะ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดี จริงๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะจบกับเรื่องราวความรักกับใครบางคนที่เข้าไป และรู้ว่าความสัมพันธ์มัน มันเจ็บ มันเจ็บ ไปรักคนมีเจ้าของ มันเจ็บ ไปรักคนที่เป็นไปไม่ได้ มันก็เจ็บ ไปรักคนที่เราไม่สามารถเรารักได้ แต่ครอบครองไม่ได้ มันก็เจ็บ <laughs> ไม่มีตรงไหนหัวใจไม่เจ็บค่ะ คุณพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นมา พยายามปิดกั้นบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ เพราะว่าในสถานะของบางคนนะคะ มีสถานะหน้าตาดีทางสังคมด้วย การงานดีด้วย ชีวิตดีด้วย แต่รักไม่ดี รักไม่ดี รักไม่สมหวัง lucky love lucky game ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนก็มีเงินมีทองมีความสุขมีทุกอย่างยกเว้นความรักที่ดี อืม เจ็บกับความสัมพันธ์มาเยอะนะ ก็เรียกว่าเจ็บมาเยอะ โดนมาแยะ แต่ถามว่าลืมได้ยัง ก็ยัง ยังลืมไม่ได้ วิธีการแก้ปัญหาของคุณสิบดาบเนี่ย ก็มองทุกข์ พยายามมองทุกข์ให้เป็นอยู่ในทุกข์ให้มีความสุขละกัน คือเรียกว่าอะไร คือเราอยู่ในทุกข์ให้เรามีความสุข คือบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคนเราอ่ะ มันเข้ามาแล้ว เราจะอยู่ยังไงล่ะ มองยังไงให้มันได้มีความสุข หรือเราจะต้องไปจมอยู่กับความทุกข์ว่าชีวิตฉันรันทด ทำไมต้องมาเจอคนคนนี้ ทำไมทำร้ายเราอย่างนี้ ทำไมมาหลอกเรา ทำไมไม่รักเรา ทำไมมีเจ้าของแล้ว เนี่ย อันเนี้ยคือความคิดที่มันสามารถทำให้คุณดิ่งดาว คุณจะจมอยู่ในความทุกข์นั้น วิธีการแก้ปัญหาของคุณคือเดินออกมาจากทุกข์นั้น ถ้าอะไรคุณคิดว่ามีความทุกข์ก็อย่าไปจมดิ่ง ซึ่งสิ่งที่มีความสุขคุณมี ทำไมเราไม่มองว่าโหเราสวย เรามีสตางค์ เรารวย เออ สวยด้วย รวยด้วย เออ บางคนก็อาจจะเกิดมาสวยแต่ไม่รวย อ่า อย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นมองในแง่ของพลังงานบวก ถามว่าทำไมต้องมองอย่างนั้นล่ะ เพราะตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ถ้ากูตัวคุณเองมัวแต่คิดแบบ ทำไมฉันทุกข์อย่างนี้ ทำไมไม่รักฉัน ทำไมไม่ต้องการฉัน ฉันไม่ดี เพราะเศร้าไหมคะ เศร้า เจ็บไหม เจ็บ ทุกข์ไหม ทุกข์ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณเอาจุดเด่นของคุณออกมา จุดเด่นของคุณคืออะไร หน้าตาดีทางสังคมเลย ฉันก็สวยแหละ ฉันมีสตางค์ อืม ฉันรวย ฉันสวยด้วย อยู่แบบรวยๆสวยๆแบบนี้ก็ได้นะ ก็ได้ อารมณ์แบบเนี้ย The Empress กับเก้าเหรียญนะคุณมีแบบนั้นน่ะซึ่งไพ่ของ The Empress เป็นไพ่ของคนใจดีคุณอาจจะเป็นคนดีเกินไปก็ได้มองโลกในแง่ดีเกินไปเป็นคนจิตใจดีเป็นคนมองโลกในแง่สวยคือคนมองโลกในแง่สวยมันก็ดีนะคะแต่ส่วนใหญ่คนมองโลกในแง่สวยเนี่ยจะโดนทำร้าย และรับไม่ได้ด้วยใจไม่แข็งพอและคุณก็ต้องจมอยู่กับตรงนั้นเพราะฉะนั้น The Empress มาเก้าเหรียญต้องตามมาแล้วล่ะ เก้าเหรียญคือการรักตัวเองเป็นใครไม่รักเราเรารักตัวเราเองอืมเรารักคนอื่นให้น้อยกว่าตัวเราเองเราจะได้มีความสุขบ้างไม่ใช่ไปแคร์กับคนรอบข้างทั้งหมดนะจ๊ะอยากได้ Four of Wands อยากได้การแต่งงานชีวิตครอบครัวถ้าคุณไปดีลกับคนมีเจ้าของอ่ะคุณจะได้ไหม คุณไปดีลกับคนเขามีครอบครัวหรือไปแอบรักคนมีเจ้าของมันจะเป็นความจริงไหมมันก็เป็นไปบ่ได้คุณก็ต้องถอยออกมาเพื่อเคลียร์พลังงานของตัวเองและเริ่มต้นใหม่อืมอะไรที่เป็นอดีตปล่อยมันค่ะใช่คุณอาจจะลืมเขาไม่ลงหรอกไพ่มันมีความผูกพันผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณไพ่กรรมมันขึ้นมาไม่ต้องไปกักไม่ต้องไปหวงไม่ต้องไปอยากได้คนคนนี้ไม่ได้มีคนไม่ได้มีคนเดียวในโลก เพราะฉะนั้นในโลกใบนี้มีคนห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบล้านล้านคน ต่างประเทศอีกเยอะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่ได้มีคนเดียวคิดในแง่บวกไว้แต่คุณพยายามตัดอกตัดใจกลับมารักตัวเองแล้วล่ะ อารมณ์นี้คือการรักตัวเองแล้ว มันดิ่งมานานมันดาวมานานแต่ว่าก็ยังใจก็ยังมีความกักกักแหละ ยังมีความรักคือคนเราอ่ะมีความรักที่ไหนมีความทุกข์ที่นั่นยังมีความรักยังมีความกักมีความต้องการอยู่แต่ก็เริ่มมีสติที่จะเรียนรู้ถอยตัวเองออกมาเพื่อรักตัวเองอืม ไพ่ของคุณเป็นแบบนั้นคุณมีทั้ง สิบดาบ อืมมีสิบดาบด้วยมี Four of Wands คุณกำลังจะไปแต่งงานหรือใครไปแต่งงานหรือใจคุณอยากได้การแต่งงาน แต่การแต่งงานถ้าอาจารย์มองกับคนคนนี้ เป็นไปไม่ได้เลย เขาน่าจะมีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของล่ะ หรือคุณจะเลิกกับคนของคุณเพื่อไปเอาคนนั้นเหรอหรือเขาจะเลิกกับคนคนนั้นมาเอาคุณหรือเปล่าอันนี้ต้องคิด นะจ๊ะอืม อ่าเนี่ยสถานการณ์ของคุณเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยแต่คุณน่ะเดินออกมาแล้วละจากความสัมพันธ์ซ้อนๆน่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เดินออกมานานแล้วล่ะเพียงแต่ลืมไม่ได้ อ๋ออยู่ในนั้นก็เจ็บแหละอยู่ในนั้นก็เจ็บออกมาก็เจ็บ อยู่ตรงไหนก็เจ็บเพราะฉะนั้นถ้าออกมาแล้วเจ็บมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่เพราะเก้าเหรียญของคุณเนี่ยกลับมารักตัวเองเป็นละอืมโสดสวยรวยมากมีเกณฑ์ของการซื้อของฝันให้กับตัวเองซื้ออะไรเครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้า บางคนมีเกณฑ์ไปทำศัลยกรรมด้วยอ่าทำให้มันสวยกว่าเดิมมีตังค์ทำอะไรก็ได้ <laughs> อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น นี่คือไพ่อารมณ์ของคุณเลย นะจ๊ะแต่ว่าความรักที่อยู่ในใจที่เราไปรักใครเขาคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของก็ซ่อนเร้นปิดบังเอาไว้ในใจนั่นแหละไม่รู้จะทำยังไงไงรักเขาแล้วเขาไม่รักเราหรือรักเขาแล้วเขามีเจ้าของมันก็เป็นไปไม่ได้ใจแต่แอบรักแอบคุยแอบชอบแอบแซบกันอยู่ตรงนี้ นะคะโอเคไหม เอ่อนี่แหละพลังงานของคุณถ้าอยากได้ความรักความมั่นคงที่จริงใจเดินเข้าไปลูก ถ้าอยากได้ความรักความมั่นคงที่จริงใจหรืออยากได้การแต่งงานก็ต้อง ไปมองหาที่จุดอื่นไม่น่าจะใช่คนนี้ไม่น่าจะใช่จุดจุดนี้แล้วล่ะโอเคไหมอ่ะนี่คือพลังงานของคุณนะคะคนที่คุณดิวด้วย อาจจะเป็นราศีมังกร The Lover เมถุน อ่าดินพฤษภกันมังกรอ่ะ ไปดูกัน ไปดูเขากันไปดูเขากัน ไปดูอะไรความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขาเจอคุณเขาจำอะไรเกี่ยวกับคุณคะความทรงจำที่เขาเจอคุณเนี่ย เขาเจอคุณ ครั้งสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลิกกันไปแล้วหรือว่าเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งไปเจอกันมาเออ ความทรงจำครั้งสุดท้าย เขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณบ้างเออก่อนเขาคิดยังไงก่อนเขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณคนที่คุณรักเนี่ยคนคนนั้นของคุณน่ะ ไปดูซิเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไง The Hangman ค่ะว้าวห้าดาบโอ้โห ไพ่ของการเอาชนะไพ่ของคนมีดีไพ่ของการ ไพ่ของความรักสามดาบห้าดาบสามดาบ The Hangman แม่เจ้า The High Priestess ไพ่ของคนมีเสน่ห์เขาคิดยังไงกับคุณ อืมเขาก็ชอบคุณแหละถ้าไม่รักไม่เจ็บไม่รักไม่เจ็บไม่รักไม่ทุกข์แต่ใจเขาเอาแน่ไม่ได้สามนาทีสี่ status คนเนี้ย เขา รู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึก เจ็บ ปวด กับ สิ่งที่เขามองคุณมาไม่ว่าคุณเจอเขาแล้วคุณคุณไม่คุยคุณหยิ่งคุณเชิดใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ค่อนข้างจะ มีน้ำโหนิดนึงคือ ทำไมถึงไม่สนใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าสิ่งที่เขามองก็เจ็บนะเขาก็เจ็บแหละอืมแต่เขาก็ไม่สนนะฉันก็จะเอาชนะเธอแต่แหละถึงฉันจะทุกข์ถึงฉันจะเจ็บ ถึงฉันจะวางเธอลงจากใจไม่ได้ แต่ฉันก็ไม่แคร์ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้เลยอารมณ์นี้เลย นั่นแหละสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณแหละ เขาหงุดหงิดที่เห็นคุณหงุดหงิดเพราะความมีเสน่ห์ หงุดหงิดเพราะไม่ได้ครอบครองหงุดหงิดเพราะมันจบกันไปแล้วหงุดหงิดเพราะคุณไม่ ทำ ไม่ทำ สิ่งที่เขาต้องการ เช่นอะไร เขาอาจจะอยากคิดว่าคุณเจอเจอเขาคุณจะต้องดีใจอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกดีใจ หรือคุณทำเงียบๆใส่เขา อืม แต่ความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขาเจอคุณล่ะ เขาจำอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาจำอะไรกับคุณ Ace of Swords ว้าว เขามองว่าคุณใจแข็งมาก เขามองว่าคุณเด็ดขาด คุณไม่สน คุณตัดเขาเลยนะ อารมณ์เนี้ย อืม เขามองว่าแต่คุณก็ยังดูดูแล้วเหมือนก็มีใจที่ซ่อนไว้ อ่า มีใจที่ซ่อนไว้นะ อืม ความทรงจำครั้งสุดท้าย ที่เขาจำเกี่ยวกับคุณเหรอ โอ้ คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นดีนะ สิ่งที่เขาจำคุณครั้งสุดท้าย ใจร้อน มุ่งมั่น แล้วทำได้ด้วย หลุดพ้น ใช่ เขามอง ความทรงจำครั้งสุดท้าย คุณหลุดไปจากวงจรเขาแล้วแหละ คุณหลุดไป ความทรงจำครั้งสุดท้าย ที่เขาจำเกี่ยวกับคุณ ครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกัน สิ่งสุดท้าย โอ้ แม่เจ้า โอ้โห ไพ่ดาบมา อ่ะ ความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขามองเห็นคุณน่ะ เขามองว่าจริงๆในแววตา หรือในความรู้สึกของเขาเนี่ย คุณยังมีใจให้เขาแหละ แต่เหลือน้อยแล้ว เหลือน้อยมาก คุณเก่งมาก คุณเป็นคนที่มีเหตุ มีผล มีการวางตัวที่ดี มีการวางตัวที่ดี ตัดเขาออกไปจากวงจร คุณหลุดไปจากวงจร มีความรู้สึกว่าเหมือนถ้าเมื่อก่อนคุณรู้สึก วิ่งตามเขาหรือว่าคุณใส่ใจเขาทุ่มเทกับเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณตัดเขาออกไปได้จากใจและไม่ได้รักเขา ไม่ได้ชอบเขา ไม่ได้คลั่งไคล้เขา หลงเขาอีกแล้ว ความทรงจำครั้งสุดท้ายของเขา เขารู้ว่าคุณใจแข็งมาก เด็ดเดี่ยวมาก เข้มแข็งมาก อืม อืม ความทรงจำครั้งสุดท้าย มองไม่เห็นร่องรอยของเด็กคนนั้น คุณกับเขาอาจจะมีอายุต่างกัน หรือเขาแก่กว่าคุณ หรือคุณแก่กว่าเขาก็ได้ แต่ใจลึกๆของเขามันมีสัญชาตญาณบอกว่าคุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ แต่ว่า ถ้าไม่ได้ คุณก็ไม่เอา คุณเป็นคนใจแข็งมาก คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่น มีความชาญฉลาด มีความเก่ง มีความเด็ดขาดและใจแข็งมากๆ สิ่งที่เขามองเห็นหลุดพ้นเลยล่ะ ไม่คิดว่าคุณจะหลุดออกไปจาก คนที่เคยเหมือนคลั่งถ้าวันหนึ่งที่คุณเคยคลั่งรักเขามากๆแล้ววันนี้ที่เขาเจอคุณเขาไม่เหลือความคลั่งรักคุณไม่เหลือความคลั่งรักหรือไม่เหลือความรักให้กับเขาอีกแล้วอ่ะ เอออารมณ์นี้เลย นั่นแหละความทรงจำสุดท้าย ความทรงจำสุดท้าย มันต่างกับเขา มันต่างกับเขาที่ใจลึกๆเขาก็รอคุณอยู่นะใจลึกๆเขาก็รอคุณอยู่ แต่คุณเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมามาก แต่คุณเป็นคนรักษามารยาทรักษาอารมณ์ได้เก่งมาก เด็ดขาดดี คุณเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ใจแข็ง อืม เป็นเหมือนบางคนเป็นธาตุลมแต่มีไฟผสมด้วยเป็นลมแต่มีไฟอยู่ในนั้นนะคะ อุณอาจจะดิวกับตุล ลมเมถุนตุลกุม ไฟเมษสิงห์ธนู นี่คืออารมณ์ของเขาในความทรงจำของเขาที่เขาได้เจอคุณครั้งสุดท้าย แล้วต่อสิอีกนิดนึงอยากรู้ อีกนิดนึง และ อ่ะ แล้วก็อะไรต่ออ่า แล้วเขาอยากได้คุณกลับคืนไปไหม ในความรู้สึกของเขาณตอนนั้นเนี่ยเขาอยากได้คุณกลับคืนไปไหมเขาเสียดายคุณบ้างไหม Page of Swords ไม่หรอกเขาก็ตัดคุณได้เหมือนกัน คนคนนี้ยอมหักไม่ยอมงอบอกแล้วต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมีทิศทางของตัวเองแต่ว่าจักรวาลทำให้เราต้องมาเจอมาเจอกันนะสิ เขาเสียดายคุณบ้างไหม เสียดายไหม ก็เสียดายแหละเสียดายแหละปากแข็งพวกปากกระใจไม่ตรงกันค่ะจริงเสียดายดูคุณสวยขึ้นดูคุณเฉิดฉายดูคุณประสบความสำเร็จดูคุณ มีออร่ามาก เขาเสียดายไหม เสียดายค่ะ เสียดาย แล้วเขาจะ take action อะไรหลังจากที่เจอคุณครั้งสุดท้ายไหม เจ็บ อยากกลับมาขอคืนดี อยากกลับมาและรอคุณอยู่ทั้งๆที่ในใจก็ไม่แน่ใจแล้วล่ะ เออ เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดแต่เขาก็ไม่แน่ใจแล้วล่ะเขารู้แหละจริงๆเขารู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วมันจบจริงๆตอนแรกเขายังคาดหวังไว้แหละยังมีความคาดหวังว่าว่าคุณจะกลับคืนมาหรือคาดหวังว่าเราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ก็มีความหวังในใจนั่นแหละแต่พอเห็นคุณครั้งสุดท้ายตอนนั้นรู้สึกถึงพลังงานที่มันเป็น The Tower มันจบความรู้สึกที่คุณดีความรู้สึกของคุณที่รู้สึกดีๆต่อเขามันหมด เป็นเพราะตัวเขาเองแหละเขารู้ แต่เขายังคิดถึงคุณ ภาพความทรงจำในวัยเก่า ในวัยเด็ก หรือความทรงจำที่เราสองคนเคยมีกันและกันยังฝังอยู่ในใจของเขา โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ